ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่องเม่นบ้านนาบ้านสวนครับ วันนี้เราจะมาทำเห็ดฟางกันครับ เห็ดฟางเพาะไว้กินเองครับ ผมสั่งเชื้อมาครับ สี่ก้อนครับ ราคาไม่แพง หลักร้อย นี่เราก็จะมาทำการผสมพวกเชื้อเห็ดใส่กับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวกรำข้าวครับ รำแล้วก็แป้งข้าวเหนียว แล้วก็ อี เอ็ม ครับ นี่ก็จะเป็นตัวเชื้อเห็ดครับ นี่ครับ เชื้อเห็ดของเรา เราดูครับ ติดตามชมดูครับว่าเห็ดจะได้กินหรือเปล่า ฝากด้วยครับ ฝากติดตามช่องเม่นบ้านนาบ้านสวนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วครับ เราก็จะมาเริ่มผสม เชื้อเห็ดกันเลย เดี๋ยวเราจะใส่พวกเชื้อเห็ดนะครับ เอาไปผสมกัน แกะออกมาเลย แกะออกมาเลยครับ ขยะ จะใส่ไปก่อนนะครับ แกะออกมาเลย เทออกมาเลยครับ นี่ จ่ายให้มันลองออกครับ เราจะปลูกใส่กล่องโฟมครับ เพาะเห็ดใส่กล่องโฟม จ่ายเชื้อเห็ดออกมาครับ เชื้อของเขานี่ประมาณนี้เลยครับ โอ้ เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันครับ รอชมครับว่ามันจะได้ผลผลิตหรือเปล่า จ่ายเชื้อเห็ดครับ แพร่แพร่ออกมา พอเราแพร่สักสองก้อนดีกว่า สักสองก้อน เราไม่ได้ปลูกใส่ฟางเลยนะครับ เห็ดฟางแต่ไม่ได้ปลูกใส่ฟาง ปลูกใส่ดิน ทำใส่ดินครับ ดินปลูกต้นไม้ทั่วไปครับ ซื้อมาถุงละยี่สิบบาทครับ ลองเทสดูเหมือนกัน เห็นแต่เขาว่ากัน ยังไม่เคยทดลองจริง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องเล็กๆครับ เม่นบ้านนาบ้านสวน เป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆครับ คลี่ออกมา พอเราคลี่เสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาเลยครับ ลำ ลำข้าว ลำข้าว โรยแล้วครับ นี่ครับ แป้งข้าวเหนียว โรยเลย คลุกเลยครับ เศษพื้นที่เล็กๆครับหลังบ้าน ทดลองไปเรื่อยๆครับ ถ้าใครทำใส่ฟางก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมนี่อยากทดลองใส่ ดินปลูกต้นไม้ดูครับ ว่าเป็นยังไง ใส่น้ำ อี เอ็ม ซะหน่อย ครับน้ำอี เอ็ม ใส่ไปเลยครับ น้ำหมัก คลุกเข้าไป คลุกคลุก เลย นี่เป็นดินที่เราเตรียมไว้ครับกล่องโฟมครับ วัสดุเหลือใช้ครับไม่ต้องซื้อ นี่แหละครับ โรย โรยเชื้อ ไม่ต้องหนานะครับ เขาว่ากันไม่ต้องหนา ใส่พอดีพอดี ก้อน ก่อนเราจะพอดี พอดี เราผสมอีกสักก้อนนะครับใส่ตรงนี้ เรามีทั้งหมดสี่ก้อนครับสั่งมา เชื่อให้ มือเดียวครับขาตั้งกล้องก็ไม่มีครับเรียวๆเลยมือถือเอาเลยครับถ่าย ฝากกดไลค์กดกดติดตามด้วยนะครับ ขยะ สมสักก้อนเลย เดี๋ยวนี้เราใส่ไปเสร็จแล้ว เราต้องรดน้ำนิดนึงครับ รดน้ำให้ชุ่ม กล่องโฟมเจาะเจาะตูดนะครับเพื่อให้ระบายน้ำ ขี้ออกมาครับ เพาะกินเองที่บ้านได้ครับ แต่นี้เราจะดูมัน จะเป็นดอกเห็ดหรือเปล่า เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันครับ ก็ดูมาเหมือนกันครับ ฉีกออกมาก็ใส่ แป้งข้าวเหนียว เหมือนเดิม สายสารเนี่ยคนๆเข้าเข้ากันจะสัน นี่เลย คลุกเข้ากันแล้วก็ นี่เลยครับ โรยครับ โรยเชื้อเห็ดบนดินที่เราเตรียมไว้นะ ดินปลูกต้นไม้ครับถุงละยี่สิบบาท อ่าที่ผมเลือกปลูกนี่เพราะว่าปลูกหาซื้อฟางไม่ได้ครับ เลยไปดู ปลูกใส่ดินได้ไหม ปรากฏว่าได้นะครับ ได้ก็ต้องทดลอง ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เสริมไป นี่ครับ ได้แบบนี้แล้ว เหลือสองก้อน ใส่ อี เอ็ม สักหน่อย นี่ครับพอเราใส่เชื้อเห็ดเสร็จแล้ว เรามารดน้ำกันครับเดี๋ยวเปิดวาล์วน้ำก่อน ครับ ทีนี้เราก็จะมารดน้ำ มีเป็นสวยๆอย่างนี้นะครับ รดน้ำ รดน้ำละ เดี๋ยวเราจะเอาฝาปิด ฝาปิดไว้ เขาบอกว่าสามถึงสี่วันค่อยมาเปิดรดน้ำอีกทีนึง ปิดไว้อย่างนี้ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมเอาพลาสติกสีดำครับ ครับครอบไว้ นี่บอกกบครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นี่ บอกกบ เล็กๆครับ บอกกบบอกหอยครับตอนนี้ ตอนนี้ ต่อครับเหมือนเดิมหลังบ้านครับ อากาศร่มรื่นครับ เราไปดูองุ่นดิองุ่นเป็นไงบ้างละ โอ้นี่ไง องุ่นของเราครับ ว้าว อยู่ในมุ้ง ใจว่าเห็นหรือเปล่าไม่ได้เห็น อย่าลืมฝากกดไลค์กด กดติดตามด้วยครับ กดแชร์ ติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ครับช่องเม่นบ้านนาบ้านสวนครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ให้ฟังนะครับให้ดูนะครับ กับเห็ดครับ ประมาณสามถึงสี่วันครับเดี๋ยวมาดูกัน ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ